สวัสดีครับมื้อนี้ เจอกับเมนูเฮ็ดน้ำพริกกุ้งเสียบครับ เดี๋ยวเสียวกุ้งเสียบไปคั่วไฟก่อนครับ นี่ครับ ที่เพิ่มน้ำพริกกุ้งเสียบคือหอมแดงครับ แต่กะเพรากะปิหอมๆครับ แล้วก็ที่เด็ดครับวันนี้ทอดไข่ใส่ผักหวานนะครับผักหวานแล้วก็ไข่มดแดง รอเบิ่งครับผม ครับมาเจอน้ำพริกกุ้งเสียบครับผมครั้งแรกครับ Luk Esan กุ้งไปคั่วมาแล้วครับ มาตำก่อนเลย อันจงไว้ถัดโรยครับ จงไว้แต่เสียบ ครับพอไปคั่วมาแล้วจะกรอบๆ ตำมุนง่ายครับ ไข่พันละทอดอยู่ครับ กะปิเผาไฟมาหอมๆแล้ว ครับ ใส่พริก หอมแดง กระเทียมเทียมกลีบหน่อยครับ ที่เพิ่มมาจากน้ำพริกกะปิก็คือ หอมแดงครับ พริกกะปิสิบ่ใส่หอมแดง ตำพอมะลุกโปกเปกนี่ก็พอครับ ตำหยาบๆ โอเคครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะนาวครับ ขับไล่หลายหน่อยครับแมงวัน เครื่องบินขับไล่ สิบ่ใส่บักแข้งครับ เพราะเขือเปราะสิบ่ใส่ครับน้ำพริกกุ้งเสียบ ขาดบ่ได้ครับเฮ้ยให้งาน ปี เอาไฟมาหอมๆครับ มีของฝากจากกระบี่ครับ อุ้ยฮ้อน ฮ้อนฮ้อน สึกว่าน้ำตาลปี๊บเราสิเยอะ น้ำปลาครับ เพิ่มได้ครับผมสิเค็มเพราะว่ากุ้งแห้งเราเค็มอยู่แล้ว กะปิก็เค็มอยู่แล้ว แนวดับเค็มลงไปอีกหน่อย สิบ่ใส่น้ำต้มน้ำ อุ่นครับ เพราะเราเน้นแบบขลุกขลิก พริกกุ้งเสียบครั้งแรก มั่วๆ ที่มึงครับมักเปรี้ยวเท่าใดหวานเท่าใดก็แล้วแต่ แล้วคนชอบ อืมพอดีแล้วอยากหวานครับ หอมน้ำปลาลงไปอีก เพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึงครับ แซ่บละทีนี้ สุดท้ายครับใส่กุ้งเสียบเลย นะครับมันจะเสียบช่วงนี้ละ ที่เข้ากัน สิได้เปรียบพริกกะปิคือได้กินกุ้งเป็นโตพร้อม นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พริกกุ้งเสียบ นะครับหน้าตา ลืมๆครับที่เด็ด ต้องมีพริกลูกโดดน้ำโคโลเคเลน้ำครับ จังสิสำเร็จ ครับ กับข้าวสวยครับเดี๋ยวทอดไข่ใส่ผักหวานครับอาทิตย์นี้กับไข่มดแดง นะครับมาเบิ่งทอดไข่ใส่ผักหวานครับ ไข่ไก่สี่ฟองครับได้นี่ ใส่ไข่มดแดงน้ำครับ ไข่มดแดง มันๆแซ่บๆแล้วครับ ลงไป เต็มถ้วยพอดีครับ ผักหวานอ่อนๆครับแม่จงมาให้มื้อเช้าแม่แกงใส่ปลาดุกแล้วก็ไหว เราจะมาทอดใส่ไข่ มันหวานหอมๆเลยครับปรุงรสครับผม ครับซอสหอย ครับปรุงรสครับโรซ่า ใส่ฝาเขียวน้ำ นัววันนี้ละ ครับอะไรครับชูรส รสดีนัวๆน้ำอีกครับ โอเคครับที่ คนให้เข้ากันครับไข่มดแดงกับผักหวาน เราเบิ่งตอนทอดครับผม เดี๋ยวไข่มดแดงสิแตกคนแห้งบ่ได้ การทอดไข่บ่ให้ติดกระทะ เผากระทะก่อนครับ คือว่าเบิร์นกระทะนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็ ให้มันร้อนครับร้อนคักแล้วอย่างนี้ พอร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปครับ ซอยได้หลายอยู่ครับวิธีนี้ สิบ่ค่อยติดกระทะ ใส่ได้หลายครับน้ำมันหมู ไม่มีปัญหาครับน้ำมันหมูนี่ รักษาสุขภาพอยู่ ผักหวานที่ปรุงรสไว้ลงไปครับกับไข่มดแดง สีออกมันทั่วๆครับมันสิบ่หนา ระวังไข่มดแดงแตกใส่ตานะครับ น่ะแตกแล้ว ลดไฟลงอ่อนๆครับ หนาๆเลย ทอดไข่ถ้าใส่พวกผักหลายๆพวกเครื่องหลายๆนี่มันสิบ่ค่อยเป็นแผ่นครับ ต้องใส่ความชำนาญจักหน่อย พยายามหาวิธีเอา เดี๋ยวเป็นแผ่นคือทอดไข่ธรรมดาฟูเลยบ่ได้ครับ เพราะมันสิมีเครื่องเยอะแยะ เฮ็ดให้ไข่บ่จับตัวกัน ต้องใส่ตะหลิวสองอันครับสูตรผม พอแล้วมันบ่ติดกระทะนี่โอเคแล้ว ถ้ามันติดกระทะมันยังเฮ็ดยาก รุ่นครับรุ่นตอนกลับ บ่เป็นหยังครับ ได้แค่นี้ก็ โชคดีแล้ว ถ้ามันกลับยากซะเหลือเกิน แต่เครื่องหลายไม่ค่อยเป็นแผ่นนะครับต้องทำใจ แต่แบบนี้ก็โอเคครับไม่มีปัญหา รอให้ผักหวานสุกครับ ไข่มดแดงดิบๆก็ยังกินนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าไข่มดแดงมันแตก กลับได้รอบนึงแล้วรอบสองไม่มีปัญหาครับ สวย สวยงามตามท้องเรื่อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เบาๆครับเดี๋ยว กล่องล้น ครับเพิ่งเสาแม่แกงแกงยังแม่
แกงอีลอก
แกงอีลอกใส่หวายน้อยครับ
ใส่ใส่ไว้ก็ปลาดุก
ปลาดุกพร้อมผักหวานพร้อมครับ หลายอย่าง ครับ กุ้งเสียบผมเรียบร้อยครับ แล้วก็ทอดไข่ใส่ ผักหวาน นะครับ เถิบมานิดนึงหน่อย สวยห่อนๆครับ เพราะแม่กินแล้วเขาเศร้าครับเดี๋ยว แป้งทอดไข่ไปครับน้ำพริกไปครับ ครับลอง พริกกุ้งเสียบบ้างเลยครับ กับผักสดๆเบิ่งครับ ครับหอนๆเลย แซ่บมากครับเพราะว่า มันเป็นเนื้อกุ้งครับ มันแซ่บอีกแบบนึง ผมทอดไข่จะผักหวานครับพี่
ไม่จับบ่
ชิมจะทอดชิมจะโดดผักหวานมั้งครับ หวาน หวานหอมครับผักหวาน แล้วมีไข่มดแดงแตกปุ๊บๆในปากแซ่บมาก สุดยอดครับ เมนูแนะนำครับทอดไข่ใส่ผักหวานเออไข่มดแดงครับ แซ่บมากสุดยอด แต่ผมใช้กับน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำ มีน้ำมันต้มครับเพื่อน อย่าปากลง ให้พี่กับปีครับแต่บ่ใส่บักแข้งเดี๋ยวลองกินกับเบิ้งครับ เนื้อกุ้ง พอดีเป๊ะเลย แซ่บดีครับ แซ่บมาก เข้ากัน นี่ก็ เดี๋ยวแม่แกง เห็ด มีปลาดุกมีเห็ดมีผักหวานมีหลอก มีหวายหน่อยครับ อาหารอีสานครับ ผมลำหวายหน่อย เนี่ยปลาดุกนัวๆ อีหลอกหวานๆ เข้ากันไปเบิดครับ แซ่บดี ใส่ไก่ก็แซ่บครับ ใส่ปลาดุกใส่ไก่แซ่บ ลองเบิ่งครับผมเอาดอกกระเจียวมากินครับน้ำพริกกุ้งเสียบ ผักสด ธรรมดาต้องลวกก่อน นี่กินสดๆเลยครับ ว่าน้ำพริกผมแซ่บอยู่แล้วครับ จัดจ้าน รส ครบรสนะครับ บ่มีอันใด เกินเลยกว่ากัน เปรี้ยวหวานมันเค็มนัว โอ้เจียวหอมหึงหอมหึงหึง เข้ากันสวย เจียวอ่อนๆ น้ำพริกทางไก่ก็ผักอีสานครับแซ่บเพื่อน ลวกความ ทอดไข่ใส่ผักหวานได้บ่ แซ่บคักครับ ทอดไข่ใส่ผักหวาน แซ่บกว่าหมูครับ หอมผักหวาน สุดยอด ผักหวานทอดใส่ไข่ แซ่บมากครับ เข้ากัน ก็ผักสดๆน้ำพริก เพิ่มน้ำใหม่พร้อม สุดยอดครับ มีลูกโดดได้หลายอย่างแซ่บ แกงบ้านเฮาก็แซ่บครับ ใบหน่อยใส่ผักหวาน ใส่เห็ดใส่อีหลอก ใส่ปลาดุกหลายๆแนวอุบัติ ว่าแซ่บ หลายแนวแต่ว่าแซ่บ เมนูแซ่บผมพี่ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวาน ความแซ่บสุดยอดครับน้ำพริก ไว้หน่อยถือ จะอิ่มไม่ขอบกล้วย แบบเมนูที่มีประโยชน์ครับน้ำพริก แล้วผักสดๆเลย เขากินผักได้หลายครับ ไม่เข้ากันครับ ผัก ทุกชนิดเลยแหละ พ่อใช้แล้วแม่มึง
สวนมัน
ให้คมไปสวนมันครับมึง ผักหวานหอมๆผักหวานปลา แซ่บ ผัดเป็นอาหารไทยก็แซ่บตัวนี้ สุดยอดครับผักหวาน แซ่บมาก เมื่อหัวไข่ เจ้าหวานไข่มดแดงนี่ครับสุดยอดแล้วครับ หวานแซ่บมาก ตบท้ายด้วยดอกกระเจียว หอม ปกติเบิ้ลได้อีกครับแต่ว่า อยากจะอ้วน ครับ มีกุ้งเสียบมันเขาถ้าผักสดๆแซ่บ ครั้งแรกครับที่เฮ็ด เคยชิมกับซื้อเป็น เป็นของฝากมาแล้วครับเป็นกระปุกมาแล้ว มาแล้วอีกจักคำก่อนครับ สอนให้หน่อยครับ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยครับแต่เบิ่งวิธีเฮ็ดจากจำรสชาติมันได้หลายเบิ่งวิธีเฮ็ดจาก YouTube ว่าเฮ็ดครั้งแรกเลยพริกกุ้งเสียบแซ่บมาก รสชาติก็คล้ายๆน้ำพริกกะปิครับแต่เราเฮ็ดให้มันรับรสกับกุ้งแห้งเราก็มีความเค็มแล้ว กะปิเขาก็มีความเค็มแล้วแล้วก็เขา ตำแบบหยาบๆครับน้ำพริกอันนี้ แซ่บ เขาหอมนุ่น ดอก แซ่บมากครับ เขาหอมแซ่บ บอกว่าน้ำพริกพวกน้ำพริกกะปิคือ กินบ่รู้จักอิ่มครับกินได้เรื่อยๆ ของเขาเบิดหม้อพุ่นนะ กุ้งตัวกุ้งตรงนี้คุณภาพดีอีกหน่อยครับเอาไปคั่วมันสิบ่มีความเหม็นความหยังเลยกินได้หอมกรอบๆ แซ่บมาก สุดยอด ทอดไข่ก็สุดยอดไข่มดแดงแตกเปาะๆในปากหอมๆผักหวาน ครับนะครับ ยังเหลือเยอะครับไว้พอกับแม่ ชิมน้ำ เราเอาทอดไข่เบิดไปครึ่งนึงแล้ว แซ่บมากครับเรียกว่าสุดยอด สุดยอดเลยน้ำพริก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม